สวัสดีครับผมช่างหนุ่มต๊อกต๊อกคนเดิมครับวันนี้เจอกับประตูบานคู่มีร่องกลางฝังลึกเข้าไปแบบนี้นะครับของเดิมถูกผ่าออกข้างซ้ายขวาแบบนี้แต่ไม่ต้องห่วงครับช่างหนุ่มจะไม่ผ่าเพิ่มอีกแล้วครับจะใช้วิธีของช่างหนุ่มด้วยการสอดมันเข้าไปให้ได้แบบไม่ต้องผ่าอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับผมแบบนี้เดี๋ยวมาดูกันเลยครับจากนั้นเราก็เริ่มวัดตำแหน่งที่ต้องการเจาะทะลุทะลวงเข้าไปวันนี้ไม่ต๊อกต๊อกนะครับเก็บกวาดพื้นก่อนนิดนึงเผอิญดูแล้วประตูลูกค้าไม่ได้ตำแหน่งนะครับขออนุญาตปรับให้ลูกค้านิดนึงนะครับเห็นไม่ดีช่างหนุ่มจัดการให้ใหม่ครับผมให้เรียบร้อยให้เข้าที่กันดีจากนั้นเดี๋ยวเราค่อยลุยติดตั้งกลอนประตูดิจิตอลรุ่น S165 นี้เข้าไปกับประตูบานเลื่อนคู่นี้เลยนะครับจากการโซโล่ครับเรียบร้อยครับหาวิธีสอดเข้าไปแบบไม่ต้องผ่าประกอบเสร็จเรียบร้อยมาเป็นอย่างนี้เลยนะครับดูสิ เป็นร่องแบบนี้เข้าไปได้ยังไงครับโดยไม่ต้องผ่าเพิ่มเติม เสร็จเรียบร้อยครับผม
อันนี้ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วประตูบานเลื่อนคู่เป็นไงบ้างครับพี่จากช่างหนุ่ม
ครับ เรียบร้อยดีครับ งานเนียบมาก
อันนี้พี่จริงๆแล้วเป็นลูกค้าเก่าจากทางบริษัทที่ผมเคยร่วมงานด้วย
ใช่ครับ
แล้วเผอิญมาเจอผมใน
TikTok
TikTok อีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ได้ใช้บริการผมซ้ำอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ครับ
ก็ ผลงานผมยังเป็นบริการเหมือนเช่นเดิมไหมครับ
ดีเหมือนเดิมครับ
ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามมาทาง
ขอบคุณครับ
TikTok
ขอบคุณครับ